ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
มันนี่ เฮ้ย เจ๊เคยไอหนักไหมไอเป็นเดือนลองดูวิธีหายนะหายไอไปเองลองไหมตัวเอง
อะไร
กินมะนาวกับเกลือ เหมือนแห้งน่ะ
ได้ เลขสิออกอย่างน้อเนาะ
คันดังครับ เพิ่งไปล้างหน้ามาคันดัง
ที่รักจะซื้อเลขไหม
เขาชื่อแล้วเขาชื่อเออชื่อดิ
เราซื้อแล้วไม่ต้องยุ่งกันแล้วซื้อแล้วจบ
ไม่ใช่มามา เอามา
เอามาอะไร
เขาจะกดให้เขาจะกดให้ เขาจะกดให้
ไม่ซื้อ ไม่ต้องซื้อแล้ว
ดิเห็นป่ะแล้วถามให้ยัง
เปลืองเงิน เออ แล้วจะมาเอาขาเขาออกทำไม
เอาตั้งโชว์ดีเขาปวดขาเขาปวดขา
ภาษาเขาไม่ให้ซื้อเลขเฉยๆน่ะ
ต้องยองขากันอยู่นี่ หวยห้าแปดล่างเป็นแนวทางคืออะไร เรียกมานี่ทุกคนเนี่ยมาสองตัวมาดำก็มาขาว เฮ้ย มูฮูบอกมาซิมุนนี่
นี่มุ่นนะลูกเนาะ มันสวยจังเลยเนาะ
อืมฮึ อืมหิวมันหนี
มายุ่งมาจัง
มึงเด้อ มึงเด้อ เออ
เอาเขามา
อืมอืมเอามา นี่
ทำไม
นี่ดู ดู มันกวนตีนป่ะมันดึงที่จับแล้วมันก็ดึงออกจับมันก็ดึงออก นะ สุดปันนะ ที่จับปุ๊บมันก็ดึงจับปุ๊บก็ดึง ไป นี่ดึงมันคันแค้วนี่นะ มา มา เล็บมือบอกว่ายาว มาตัดเล็บมือให้มันนะ เพชรบูรณ์อากาศดีมากเลยค่ะอาบน้ำด้วยสครับเย็นมากๆลองดูนะ ลองดูนะครับ ไปขัดที่เย็นๆนะแบบเย็นแบบหนาวแบบจนสั่นเนี่ยลองเอาสครับไปขัดดูนะ วันนั้นเป็นลาวมันเย็นมากก็ยังไม่ไม่ได้ลองนะครับเพราะมันเย็นเหลือเกิน ต้องอาบรีบอาบรีบเสร็จ ครับ เออกัดแขนงับมาหนึ่งกันห้องโอ้ย ขึ้นมาแล้วแหละ มานี่
โอ้ย
เขาบอกอย่าทำให้ตก อันมานี่ งับหลังนะ งับ เออ งับนะงับใหม่นะ งับ เออ ออกมา ไป
น้ำกินยาแก้แพ้ป่ะน่ะ
ไป
บ่
ต้องกินได้เป็นหวัดอ่ะ กินยาแก้แพ้ให้มันนอนไปเลย
เต้นฟ้ารับพ่อให้ดูหน่อยครับ เขาไม่สบายอยู่ตอนนี้เขายังเต้นไม่ได้ เอางับ ไม่ไหนละเอาใหม่ฮะ เอามา เอามา เขายังไม่สบายอยู่นะครับยังเต้นไม่ได้นะสอบถามได้ครับให้อยากถามสครับนะครับตัวนี้จากราคาห้าร้อยแปดสิบบาทวันนี้ เหลือแค่สี่ร้อย แปดสิบบาทนะครับถ้าใครกดได้ราคาถูกกว่านี้ก็คือให้รีบกดเลยครับมันเป็นคูปองส่วนลดของทุกคนนะครับรักษาสิทธิ์ไปด้วยนะ ไปวัดป่าดงหนองตาลคนเยอะมากค่ะ คนเยอะเหรอ อยู่อุดรนะครับ คนเยอะนะวันนี้ เพลงธัญญาจะออกปีหน้านะครับเพลงนี้ เพลงของวัดป่าดงหนองตาล แต่ชื่อเพลงอะไรไม่รู้ชื่อเพลงอะไรนะตัวเอง
ฮักปง
ฮักปง
ดงหนองตาล
ฮักปงดงหนองตาล คนจะเข้าใจว่าฮักปง
เอา
นี่ เซตนี้นะครับจากสองร้อยเก้าสิบบาทเหลือแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะให้วันสุดท้ายดีกว่า ตัวเองเขาขายได้แล้ว ให้เดา
หมดตะกร้า
ไม่ถึง ดูไงของตะกร้า
เขาพูดไม่ไหวจริงๆตัวเอง
เมื่อเช้าหนูก็ไปเพิ่งกลับค่ะ วัดป่าดงหนองตางสวยไหมพญานาคสวยไหมใหญ่ๆสีแดงน่ะ เป็นตาย่านบ่ เป็นตาย่านไหม
เพี้ยวก่อน
นี่สอบถามได้นะครับนะครับลูกทุ่งนะครับ วันนี้นะครับ จากสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
เขาพูดไม่ไหวอ่ะเขาแบบเขาต้องให้พูดแล้ว
นอนไหม
ย่ามันเอาอันมันเกี่ยวข้างไปเสียงไว้ขัง เอาผ้าห่มคลุมไว้บ่
ยายมันจะกัดตัวเอง
ตักเลยอะไรเนี่ย
อย่าทำมัน
เอาออกมาแล้ว
ขานั้นยังยกขึ้นสูงดิมันเข้าเมื่อนบ่
เรื่องเถื่อนคาบเข่าไปนี่เอาผ้าห่มคลุมไว้พร้อมเด้เอาวางแล้วก็เคลียร์เอาปากเคลียร์ผ้าห่มคลุมไว้เจ้าเอาเสียงผู้ใด
เขาจะหลับ